กลับเข้าสู่รายการสยามไทยอัปเดตอยู่กับผมขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์เราสนทนากันหัวข้อมองกรุงเทพมุมที่ถูกเมินแขกรับเชิญของเราสองท่านนะครับท่านแรกเป็นประธานที่ปรึกษาที่ประชุมประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการแห่งประเทศไทยหรือว่าทปสทผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเชษฐาทรัพย์เย็นส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นอาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครดรมงคลนาถกสูตรเมื่อสักครู่ที่ผมค้างไว้นะครับว่าเอ๊ะแล้วจริงๆแล้วบุคลิกภาพของ ผู้นำ กรุงเทพที่ควรจะเป็นน่าจะเป็นอย่างไรบางคนบอกว่าต้องเป็นผู้นำที่ติดดินต้องเป็นผู้นำที่เห็นชัดและก็ต้องทำมาอย่างต่อเนื่องไม่ใช่มาสร้างภาพผู้นำที่ดีควรจะเป็นผู้นำเทคโนโลยีเพราะว่ากรุงเทพมหานครเป็นมหานครที่ใหญ่แล้วก็จะต้องรองรับกับความเจริญพัฒนาระดับโลกด้วยเพราะว่าประเทศไทยโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครก็ถือว่าเป็นต้นแบบหลายๆอย่างตกลงอาจารย์ทั้งสองท่านคิดว่าผู้นำกรุงเทพน่าจะเป็นอย่างไร
คือสำหรับตัวผมเองนะครับ ผมจะต้องดูก่อนว่า กทมเป็นอย่างไร แล้วถึงจะสามารถที่จะดูว่าคนใดที่จะเหมาะกทมนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้จริงๆเราดูถูกกรุงเทพไม่ได้แล้วนะ กรุงเทพเราไม่ได้ล้าหลังนะครับ กรุงเทพเราไม่ได้เหมือน ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีที่แล้ว เอ่อ เราก็เป็นเมืองที่เจริญ การคมนาคมสะดวกสบาย กรุงเทพมีรถไฟฟ้านี่ถ้าทำเสร็จรวมกันมากกว่า สาม สามร้อย กิโลเมตรนะ อย่างกับสิงคโปร์ อย่างกับโตเกียวเลยอ่ะ แล้วก็กรุงเทพเรา เอ่อเทคโนโลยีทางด้าน ไอ ที ก็ทันสมัยนะครับ สี่จี ห้าจี เข้าไปแล้ว บางคนบอกว่าลาวไป ลาวไป ห้าจี หกจี เราก็ทำได้ สำหรับผมเองเนี่ยผมมองว่า เอ่อเราไม่ได้อยู่ในกรุงเทพแบบโบราณแล้วฮะ แต่เราอยู่ในกรุงเทพที่เป็น modern night แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยแต่สิ่งที่สำคัญว่าเมื่ออยู่ในกรุงเทพแบบนี้แล้วเนี่ย แล้วคนเราต้องการอะไร ผมเองเนี่ยต้องการความความสะดวกสบายอ่ะ
ครับ
ต้องการความรู้สึกเอ่อโล่ง ต้องการความรู้สึกสว่างนะ ต้องการความรู้สึกแบบเอ่อมีความสุขนะ นั่นก็แสดงว่าอะไรฮะ ชีวิตผู้คนที่สำคัญสุดในความเป็นเมืองใหญ่เนี่ย ผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์ก เป็นโซล เป็นโตเกียว เป็นสิงคโปร์ ต้องการความสุข เพราะมันคือพื้นฐานชีวิต มันต่างจากชนบทใช่ไหมครับอาจารย์ชนบทมันอยู่กับต้นหญ้าสีเขียว
ใช่ใช่ครับ
มันอยู่กับทุ่งนงทุ่งนา มีอะไรก็จับปลากินมันมีความสุขพื้นฐาน แต่ความสุขของคนกรุงเทพเนี่ยมันจะทำแบบชนบทไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเป็นความสุขในเชิงของเมือง เนี่ยผู้ว่าคนใหม่ที่ที่จะมาทำเนี่ยผมคิดว่าตอบโจทย์เดียว คือเติมทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อม เติมเรื่องของถนนหนทาง เติมเรื่องของความสะอาดอะไรแบบนี้ เพื่อทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันดูมีความสุขนะ เพราะฉะนั้นถามว่า อะไรที่มันสำคัญสุด ผมก็ย้อนกลับไปที่ทางอาจารย์มงคลพูดทิ้งท้ายไว้ก่อนหน้านี้ว่า เรื่องของการสร้างจิตสำนึกมวลชน โดยเฉพาะจิตสำนึกที่เป็นคนที่อยู่ใน บริเวณติดกับถนนซอย ติดกับคลองซอย ติดกับ ในในหลืบในพงบางมุมกรุงเทพเนี่ย สร้างให้เกิดประชาคมที่มีส่วนร่วมได้ ถ้าจะมีส่วนร่วมได้ผู้ว่าต้องเป็นแบบอย่างครับ ถ้าผู้ว่าเป็นแบบอย่างเนี่ยผู้ว่าก็จะต้องเริ่มจากจิตสำนึกตัวเองว่า รักหรือเปล่า ไปจุ่มกับปัญหาหรือเปล่า แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีสำหรับผมนั้นเป็นรองครับ แต่สำคัญสุดคือว่าต้องให้ความน่าอยู่มันเกิดขึ้นกับคนที่อยู่ในในเมืองที่ต้องการแบบนี้ก่อนสะดวกสบายอย่างนี้เป็นต้นนะอ่ะผมผมผมเริ่มตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ
ครับผมอาจารย์
เอ่อผู้ว่ากทมเนี่ยในความฝันเนาะ
ครับผม
ผู้ว่ากทมในความฝันเนี่ย เราก็อยากจะฝันเห็นผู้ว่าเป็นคนที่ เอ่อ ทำกรุงเทพให้มันทันสมัยอะคุณหมอ
ครับ
แล้วก็มีกรุงเทพมีความเจริญก้าวหน้า เสร็จแล้วก็กรุงเทพนะมีจิตสำนึกความเป็นพลเมืองตัวนี้เพราะฉะนั้นก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างนึงก็คือสร้าง เมืองให้มันเป็นระบบของ เราต้องยอมรับว่าต่างประเทศเขาทำได้ยังไงเช่นว่าเป็นมีความเป็นระเบียบสะอาดอย่างที่คุณ อาจารย์เชษฐาว่า แล้วก็มีความแบบมืออาชีพอ่ะเป็นมืออาชีพที่เห็น เหมือนเราเข้าไปในบริษัทใหญ่ๆแล้วก็มีความเป็น เอ่อมันเป็นความทันสมัยทั้งบริษัทอะคุณหมออย่างนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์อะไรต่างๆข้าราชการอะไรต่างๆมันต้องเกิดจิตสำนึกว่าอยากจะเป็นอะไรเพื่ออะไรทำเพื่อใคร ปัจจุบันเนี่ยอยู่รอคำสั่งกรุงเทพกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองหลวงนะ ความเป็นเมืองหลวงก็คือเป็นเมืองที่เขาเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า spearhead นำร่อง แต่กรุงเทพปัจจุบันเนี่ยไม่มีอะไรที่นำร่องเลย รอให้รัฐบาลนำมาก่อนผู้ว่าควรจะนำร่องหลายเรื่องนะ รถไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ digital world อะไรต่างๆเนี่ย ต้องเป็นสิ่งที่อยู่ในกรุงเทพหมดเลย ต่อไปต้องไปใช้ระบบไฟฟ้ามากกว่าระบบฟอสซิลพลังงานอะไรต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้น ความสะอาดความอะไรต่างๆต้องช่วยกันสร้างความเป็นพลเมืองสูงเกิดจากภายในของของจิตใจของชาวบ้าน อย่างที่อาจารย์เชษฐาพูดผมเห็นด้วยอย่างยิ่งก็คือ ถ้าเราจะสร้างถนนสักเส้นหนึ่งเมื่อก่อนก็ไปถึงก็ขุดเลยชาวบ้านอ้าวตายแล้วออกมารถติด ขุดปิดปิดถนนหน้าบ้านเลยโดยที่ชาวบ้านไม่รู้เรื่องเลย ทำไมเรามีสกสขเต็มไปหมดเลยแต่ว่า โครงการที่ชาวบ้านว่ากันแรงๆก็คือโครงการเจ็ดชั่วโคตรเลยอย่างเงี้ย ที่ชาวบ้านเดือดร้อนทุกวัน คุณหมอรู้ไหมว่าผมขับขับรถออกมาเนี่ยกำลังสร้างรถไฟฟ้าเต็มไปหมดเลนที่เขาเคยใช้ สามสี่ เลนตอนนี้เหลือสองเลนเหลือเลนเดียวเนี่ยต้องมาติดเฮ้ยเคยถามชาวบ้านไหมว่าเขาอยู่ยังไงเขาสะดวกยังไง หรือถ้าต้องทำจริงๆต้องคุยกับเขายังไง ชาวบ้านไม่เคยรู้เลยผู้ว่ากทมในอดีตเนี่ยไม่เคยทำอย่างนี้อยากได้ผู้ว่ากลายพันธุ์เหมือนไวรัสเลย มันปรับตัว ปรับตัวให้ชาวบ้านเขา มีความสุขขึ้นในในความเป็นกรุงเทพชาวกรุงเทพชาวเมืองคุณหมอลองดูว่า คนกรุงเทพมหานครเวลาโหวตเนี่ยผมสังเกตจากสังคมวิทยาการเมืองนะ จะโหวตไม่เหมือนคน คนต่างจังหวัดคือจะไม่ไม่ไม่รักใครส่วนตัวจะไม่ดูอะไรเพราะว่าจะเป็นต้องคนจะเป็นอย่างนั้น เขาจะดูที่ผลงานดูที่ความตั้งใจทำงานดูที่การเปลี่ยนแปลงของความก้าวหน้าของ ตัวนักการเมืองที่เข้ามา แก้ไขปัญหา ต้องปรับตามเขาทุกเวลาตลอดเวลาในลักษณะอย่างนั้นไม่ใช่อยู่ที่ออฟฟิศ บ่ายๆจิบไวน์อย่างเงี้ย
อืม
ผมดูผมเคยเห็นนะเคยได้ทราบว่าผู้ว่ามีพฤติกรรมอย่างนั้น แต่ว่าเอ้ย
<laughs> พยายามจะเดาอยู่ <laughs> อย่าเดาอย่าเดาใช่ไหม
<laughs> ตอนนี้ <laughs> อย่าเดา ผู้ว่าต้องต้องไม่ใช่ต้องออกมากวาดขยะนะเหมือนกับอาจารย์มหาจำลองซึ่งเป็นอดีตไปแล้วแต่ว่ามัน
และไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่มีฝนตกพายุมาผู้ว่าไม่ต้องไปไม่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 ต้องลงมาถกถลกถลกแขนเสื้อเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับลุยน้ำ
อ๋ออ๋อ อ๋อแล้วก็ แบบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าบอกว่าผู้ว่าไปสั่งให้ดูดน้ำตอนนะพอดูดเสร็จมันวนกลับเข้ามาอีกเนี่ยแต่ว่าได้ถ่ายรูปแล้วว่าได้ได้ออกไป
อืม
ถกกางเกงอะไรต่างๆอาจจะต้องทำบ้างเพื่อจะได้เห็นว่าชาวบ้านบอกอ้าวเพราะว่าแท้
ครับ
แต่ทำไมวางระบบยังไงให้เห็นว่า มีการสื่อสารอะไรต่างๆเนี่ยสื่อสารสามร้อยหกสิบองศาเนี่ย
อืม
ผมไม่เคยเห็นผู้ว่าบอกเลยเลยเฮ้ยผมจะทำรถไฟฟ้ากี่ราคาเท่าไหร่บอกอะไร พอเลือกตั้งกันทีเราเพิ่งมารู้กันทีนะอาจารย์เชษฐาเนาะ
อืมเอาเพราะฉะนั้นเราเราจะเราจะต้องเห็นว่าผู้ว่าในอนาคตจะต้องเป็นผู้ว่าที่โอเคต้องใช้เทคโนโลยีต้องล้ำสมัยแต่ในขณะเดียวกันต้องถึงลูกถึงคนและก็ต้องสื่อสารกับคน
เออ ใช่ ใช่
ให้ได้ก่อนที่จะลงมือทำโอเคอันนี้นน่าจะเป็นบทสรุปที่ผมขมวดจากอาจารย์ได้
ได้ครับ
โอเคทีนี้มีประเด็นอะไรที่อาจารย์
ผมผมเสริมนิดนึงฮะ
เชิญครับ
ผู้ว่าที่ดีต้องเข้าใจวิถีชีวิตคนเมือง
อืม
นะครับ
ใช่
คนเมืองต่างจากคนต่างจังหวัดและวิถีชีวิตคนเมืองเนี่ยต้องรู้ว่าชีวิตแต่ละวันเต็มไปด้วยความเครียดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอย่างไรให้จะเติมความสุขให้กับคนเมืองผมว่านี่คือหัวใจนะว่าทำให้คนเมืองรู้สึกว่าอยู่แล้วแบบว่ามีความสุขอะไม่ต้องรู้สึกว่าอยากจะย้ายประเทศ
อืม
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องรู้สึกว่าอยากจะย้ายนั่นย้ายนี่คือทำไงก็ได้ให้คนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในกทมเนี่ยมีความสุขผมว่านี่คือหัวใจสำคัญ
ก็ผมมีเสริมนิดนึงก็คือ กรุงเทพเนี่ย ผมว่าเป็นนักการเมืองที่เป็นตัวแทนของกรุงเทพเนี่ยค่อนข้างจะสบายนะคุณหมอไม่เหมือนกับต่างจังหวัดต้องไปงานศพงานแต่ง ชีวิตประจำวันเนี่ยต้องคลุกคลีกับเขาไปพบปะบ่อยๆเนี่ยก็คือสสต่างจังหวัดหรือนักการเมืองเป็นสจอะไรแต่คนกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาไม่ต้องการอย่างนั้นคุณไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตเขา คุณทำระบบคุณให้ดี เช่นว่า เขาต้องการอะไรวันวันหนึ่งเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาหรือวันตอนเย็นเนี่ย เขาอาจจะมีสวนสาธารณะสักแหล่งหนึ่ง คุณจะหายหาเขาได้ไหมเด็กวัยรุ่นที่ ข้างในเขากินอาหารเข้าไปเขาต้องการออกพลัง ต่างประเทศเนี่ยผมไปที่ รัฐมิสซูรีเขาจะมี สนามบาสเกตบอลเต็มเมืองเลยนะฮะ แล้วก็มีโรลทำโรลโรลเลอร์สเก็ตนะฮะให้เด็กเล่น อย่างเงี้ย น่าจะมีจุดย่อยๆเนี่ย ผู้ว่าน่าจะหาสถานที่เหล่านี้ให้คนกรุงเทพมีสถานที่เล่น aerobic dance เยอะขึ้น ตรงไหนมีที่ว่างกทมควรจะไปเช่า งบประมาณตั้งเกือบแสนล้านเนาะปีหนึ่งนะอาจารย์นะเจ็ดหมื่นเก้าพันล้านเนาะได้ข่าวว่าล่าสุด
แปดแปดหมื่นกว่าล้าน
แปดแปดพันหมื่นล้านใช่ไหม เนี่ยไปเช่าที่อย่างเงี้ย คือคุณไม่ต้องไปทำอะไรให้เขาเขาไปช้อปปิ้งเองเขาไปทำอะไรเองแต่ว่าผู้ว่าควรที่จะหาสถานที่เมื่อเขาต้องการแล้วมีให้เขา ไม่เหมือนกับต่างจังหวัดต้องไปไปงานศพงานแต่งอะไรต่าง
ครับ อืมไม่ไปโดนด่า
อ๋อไม่ไปไม่ได้มีผมมีลูกศิษย์คนหนึ่งบอกอาจารย์เดี๋ยวผมไปงานศพมากับลูกศิษย์นะอาจารย์ผมขออนุญาตเดินผ่านชาวบ้านหน่อยนะ
ครับ อืม
พอชาวบ้านเห็นแล้วโอเคอาจารย์ผมผ่านแล้ว
แต่แต่ถ้าเป็นตัวแทนกรุงเทพไปมากๆเดี๋ยวโดนด่า
เออโดนด่ามาทำไมมาทำไม
<laughs> มาหาเสียงเหรออ้าวอาจารย์มีข้อเสนออะไรที่
อาจารย์
กรุงเทพมุมที่ถูกเมินยังยังต้องยังต้องเอามาถกกันอีกครับผม
ครับก็สำหรับผมเนี่ย ผมถือว่าเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในกรุงเทพมามาและยาวนานมากนะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องการที่สุดคือว่าเวลาจะทำในการพัฒนาเรื่องใดก็ตามเนี่ยนะครับเราจะต้องไม่มองว่าการมีส่วนร่วมเป็นเพียงแค่ ตัวประกอบหรือเป็นตัวเสริมที่ทำให้สิ่งที่จะทำนั้นมีความชอบธรรมในการใช้งบแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมจะเลือกผู้ว่าคนใหม่ที่ ผมไม่ต้องการผู้ว่าที่ เก่งกาจอะไรมากมายนักเพราะผมเชื่อว่าคนเมืองเก่งกาจแล้วก็ระบบของกทมเนี่ยถ้าไปจัดระบบได้ดีเนี่ยห้าสิบเขตหรือว่าสิบห้า สิบหกสำนักในกทมเนี่ย มันมีคนเก่งที่พอที่จะทำงานได้อยู่แล้วผมต้องการผู้ว่าที่มีหัวใจในการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมเท่านั้นแหละ
อาจารย์เมื่อ ตอนต้นรายการเราคุยกันถึง ภาพที่เห็นว่ามันควรจะเป็นยังไงอะไรที่มันยังต้องเอ่อแก้ไขแต่ว่ามันมีภาพที่ไม่เห็นอย่างเช่นเรื่องของระบบการ
จัดการ
จัดการระบบราชการที่เขาบอกว่ายังอึดอัดหรือระบบเส้นสายระบบใต้โต๊ะอะไรต่างๆแบบนี้ยังมีอยู่ไหมและอะไรต้องแก้ไข
ใช่ ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่ครับสำคัญสุดคืออันนี้ผม จำได้ว่าอาจารย์มงคลพูดส่วนต้นไปนิดนึงคือเรื่องของการที่ราชการกับทางประชาชนนะครับประชาชนผมไม่ได้ไปถึงเฉพาะชุมชนอย่างเดียวนะผมไปถึงบ้านรั้วผมไปถึงบ้านบ้านตึก
อืม
บ้านคอนโดแบบนี้ที่จะต้องมีการสร้างประชาคมให้เกิดขึ้นคือที่ผ่านมาผมเข้าใจว่าการที่ทางหน่วยงานราชการเนี่ยมักจะลงไปทำอะไรกับชุมชนเนี่ยเพราะชุมชนมันมีการจัดตั้งไงฮะมันมีการจดทะเบียนถึง สองพัน ชุมชนมันมีตัวทงตัวแทนแต่สำหรับกลุ่มที่เป็นคอนโดก็มีแค่นิติบุคคลกลุ่มที่เป็นหมู่บ้านก็นิติบุคคล
ใช่
กลุ่มบ้านตึกนี่ริมถนนนี่แทบไม่มีนิติบุคคลเลยนะก็เลยขาดการมีส่วนร่วมผมว่านี่คือหัวใจสำคัญว่าสิ่งเหล่านี้มันคือองค์ประกอบของกทมเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะทำอะไรก็ตามนะนโยบายจะสวยหรู ยี่สิบสามสิบ ประเด็นแต่สำคัญสุดคือว่าตัวของราชการของกทมเนี่ยจะต้อง เดินเชิงรุกต้องเข้าไปหานะครับให้เกิดการมีส่วนร่วมในทุกส่วนนอกจากชุมชนแล้วต้องมีกลุ่มบ้านพวกนี้อยู่ด้วยหรือคอนโดอยู่ด้วยเพื่อต้องการให้รู้ว่าสิ่งที่จะทำเนี่ยมันคุ้มค่ากับเม็ดเงินที่เสียภาษีไปทั้งทางตรงทางอ้อมที่การมาเป็นงบประมาณ แปดหมื่น กว่าล้านบาทเนี่ยสำหรับสำหรับผมเองเนี่ยผมแนะนำว่าผู้ว่าคนใหม่นะครับจะมีวิสัยทัศน์ที่ดีอะไรก็ตามก็ทำไปเถอะแต่สิ่งที่เป็นหัวใจในการขับเคลื่อนคือทำให้ราชการเนี่ยรุกเข้าหาประชาชนที่อยู่ในทุกภาคส่วนหรือทุกมุมหลืบที่อยู่ในถนนตอกซอกซอยแล้วมาทำให้การขับเคลื่อนมันยั่งยืนเหมือนกับที่อาจารย์เอ่ยถึงคลองชองเกชอนมันยั่งยืนได้เพราะมีชุมชนแถวนั้นเนี่ย ละแวกบ้านแถวนั้นเนี่ยมาช่วยกันดูแลผมต้องการเห็นตรงนี้ในสี่ปีข้างหน้า
ขอขอถามเรื่องของการสนับสนุน เอส เอ็ม อี หรือโครงการให้ เอ่อยืม ดอกเบี้ยต่ำมากอะไรแบบเนี้ยนะครับ นาโนไฟแนนซ์หรืออะไรก็แล้วแต่ผมไม่ทราบว่าเรื่องแบบเนี้ย มันเกี่ยวกับผู้ว่าไหมและควรจะส่งเสริมอย่างไร
จริงๆแล้วในในอำนาจผู้ว่าไม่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 ได้เกี่ยวข้อง
ไม่เออ
ไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ว่าถามว่าผู้ว่าทำได้ไหมทำได้
ครับ
เพราะว่าผู้ว่าในเมืองใหญ่อย่างที่อาจารย์พูดถึงนะฮะมันจะต้องเป็นมือประสานนะครับผู้ว่าสามารถที่จะสร้าง connection กับกลุ่มนี้เป็นพิเศษสมมุตินะถ้าต้องการ microfinance ให้กับคนที่ยากไร้ในชุมชนเนี่ยผู้ว่าเองคงสั่งการใช้กลไกของโครงสร้างกทมเนี่ยทำไม่ได้นะครับแต่ว่าสามารถที่จะที่เป็นมือประสานให้กลุ่มเหล่านี้ไปพบปะกับประชาคมแล้วก็สร้างความร่วมมือให้เกิดขึ้นเป็นหย่อมๆเป็นหย่อมๆกระจายไปยังจุดต่างๆอย่างเช่น สองพัน ชุมชนก็มี สองพัน จุดของความร่วมมือในการจะทำให้เกิด การเงินชุมชนระดับย่อมได้อย่างเงี้ยใช้ ใช้กลเม็ดของการสร้างความเป็นมือประสานซึ่งจะทำได้ก็ต้องเริ่มจากหัวใจที่ต้องการให้เกิดการมีส่วนร่วมอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับเสริมครับ
เออผมดูว่าปัญหาสำคัญที่ ถูกละเลยภาคเพิกเฉยของบ้านเรา แต่ว่าเป็นปัญหาเบสิกเลยเราเรียนตั้งแต่หนังสือเนาะ ก็คือปัญหาผังเมืองคุณหมอ บ้านเราระบบโซนนิ่งแย่มาก ผู้ว่ายังไม่มีคนไหนกล้าแตะเรื่องนี้นะ เวลาเราไปออสเตรเลียไปอเมริกาเราจะเห็นโซนชัดเจนเลย โซนนี้เป็นโซนเป็น entertainment complex โซนนี้เป็นโซนนั่นโซนนี้ แล้วก็คนก็จะไปถูกต้องนะจัดอย่างเงี้ยกรุงเทพมหานครเนี่ยยังเละเทะมาก ยังไม่มีผู้ว่าคนไหนเกิดเกิดเกิดอยากจะทำให้เป็นอย่างนั้นเลย
มันมันมันเป็นมันเป็นเพราะว่ามันเป็นการพัฒนา กรุงเก่าที่มันไม่ทันแล้วหรือเปล่าฮะ
อ่าไม่ทันเพราะฉะนั้นผมอยากจะเห็นผู้ว่าคนหนึ่งเสนอเรื่องใหญ่ที่สุด
ครับ
เป็นนโยบายที่ ไม่รู้จะกล้าเสนอกันหรือเปล่านะ ขอพูดได้ไหมฮะ
พิจารณาเอง
ขอพูด ย้ายกรุงเทพฮะ เสนอย้ายเมืองหลวงเลย
เออฮะเออฮะ
ผู้ว่าคนใหม่เนี่ยถ้าใครกล้าเสนอย้ายเมืองหลวงแล้วไปสร้าง
ก็เหมือนกับอินโดเสนอย้ายจาการ์ตาย้ายเมืองหลวงไปเลย
ใช่ อ่าย้ายเมืองหลวงไปเลยแล้วไปทำ
คือเพราะอะไรเพราะไม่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 ไหวแล้วใช่ไหมกับมันมันมันไปต่อไม่ได้มันพัฒนาไม่ได้ยังไง
ไม่ไหวแล้วคือ แต่ว่า อย่างอินเดียเขาจะมี New Delhi Old Delhi นะ
ครับ
โอนแล้วก็เก่าก็คือคนเก่าแก่ก็อยู่กันไปอิเล็กเคขะแต่เมื่อมันเป็นเมืองใหม่จะสวยงามจะมีอะไรต่างๆเป็น
โอ้อาจารย์อาจารย์พูดอย่างนี้นะ
ต้องเริ่มกันใหม่แต่ว่าผมอยากให้ผู้ว่าคน
ไม่ไม่รู้จะถกประเด็นผู้ว่าเลือกตั้งยังไง
คือมันต้องกล้าไงผู้ว่าต้องกล้าแหละครับแต่นี้ถ้าไม่กล้าอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนเมืองอะไรยากเลยแล้วก็เชื่อมโยงกับรถไฟฟ้าที่ทำในเมืองเก่าเนี่ยเป็น
ครับ
New กรุงเทพ New Bangkok ไปขึ้นมา แล้วก็จะสร้างโซนผมเรียนจาก
อืม
สังคมวิทยามันจะเห็นประเด็นนี้ชัดเจนเลยแล้วก็จะทำโซนต่างๆแล้ววางจับคนเข้าไปใหม่คือจะทำยังไงก็ได้พอจัดระบบของ
ครับ
physical structure เสร็จแล้วเนี่ยคนมันเข้าไปเองคุณหมอนึกออกไหมฮะ
อืม
อย่างธุรกิจก็เหมือนกัน ถ้ามีร้านค้าร้านเดียวอยู่ริมถนนไม่มีรถจอด แต่ถ้าจัด physical structure จัดโครงขึ้นมาเป็นแหล่งให้คนมีร้านค้าชุมชนเป็นร้อยร้อยล้านเนี่ยสิบล้านมันรถจอดแน่นอนเนี่ยเป็นลักษณะอย่างนั้น
ครับ ผมถือว่า
ผม
เออ
เป็นผมถือว่าเป็นไฟผมถือว่าเป็นการการปิดของอาจารย์มงคลนะ
ผม ผมผมเสริมทิ้งท้าย
ถ้างั้นของอาจารย์
ปิดเลยขอปิดเลย
ผมเสริมทิ้งท้าย
อาจารย์เชษฐา
คือแน่นอนว่าการที่จะมีนโยบายการย้ายเมืองหลวงอาจจะเป็นเรื่องที่มันอภิมหาเมกะโปรเจกต์มากเพราะว่ามันต้องร่วมมือกับรัฐด้วย
โอ้
นะครับรัฐบาลใหญ่นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองอย่างนี้ว่าในช่วงระยะเวลาเพียงไม่กี่ปีที่ยังไม่สามารถจะย้ายเมืองหลวงได้อย่างจริงจังเนี่ยผมผู้ว่ากทมรุ่นใหม่นะครับจะต้องเป็นผู้ว่าที่ไม่ได้มองเฉพาะกทม
อืมต้องมองประเทศ
แต่ผู้ว่ากทมต้องมองกทมและปริมณฑลเพราะว่า กับปริมณฑลเนี่ยจะเป็นตัวรองรับความเจริญของคนกทมนะครับอย่างเช่นว่าสร้างสิ่งต่างๆหรืออำนวยความสะดวกที่ทำให้คนจากปริมณฑลเนี่ย
ครับ
สี่ห้า จังหวัดรอบกทมเนี่ยสามารถเข้ามาในกรุงเทพได้ง่ายขึ้นมาทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจการทำงานได้ง่ายขึ้นแต่ชีวิตในเรื่องของหลังจากนั้นเนี่ยก็กลับไปอยู่ในปริมณฑลแบบนี้มันก็จะทำให้เกิดการลดความแออัดพอลดความแออัดมันก็จะทำให้ระบบสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยในกทมเนี่ยมันเพียงพอพอเพียงพอมันก็จะไม่เกิดปริมาณขยะล้นเกินไม่เกิดปริมาณสะสมเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ว่าคนใหม่เนี่ยจะต้องไม่มองเฉพาะขอบเขตดินแดนห้าสิบเขตของกทมแต่เรานั้นจะต้องร่วมมือกับปริมณฑลอย่างใกล้ชิดนะครับมากกว่าเดิม
ครับ โอเคผมถือว่าเป็นคำปิดนะโอ้โหอันนี้อันนี้ปิดแบบ โอ้ย ระยะยาว
ต้องท้าทายมันต้องท้าทาย
ยาวจริงๆมันอ่าโอเคอันนี้เราก็จะเห็นมุมมองใหม่ๆทั้งสองท่านนะครับขอบคุณมากๆที่มาเป็นแขกรับเชิญครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สำหรับท่านใดที่ดูแลรายการนี้และ เก็บรายละเอียดไม่หมดทำยังไงเข้าไปที่ YouTube ของช่อง สิบสาม สยามไทยนะครับเลือกรายการรายการนี้คือสยามไทยอัปเดตชื่อตอนมองกรุงเทพมุมที่ถูกเมินและเราจะอาจจะจัดตอนสองตอนสามตอนสี่ไปเรื่อยๆและแขกรับเชิญก็จะมีเสริมมีเพิ่มไปค่อยว่ากันใหม่ในตอนหน้า
ครับ
จนกว่าจะถึงการเลือกตั้งเอาละครับวันนี้ผมและแขกรับเชิญทั้งสองท่านต้องขอลาแล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ